คำถามจากทางบ้านวันนี้ การจัดการควรใช้คำใดในเรซูเม่ manage organize หรือ handle ดีคะ
ความแม่นยำทางภาษามันจะช่วยให้เรซูเม่ของเราอะมีพลังและคนอ่านอะอ่านเราไม่งงและเข้าใจว่าเรากำลังจะสื่ออะไร อย่างเช่นฉันเป็นคนจัดการลูกค้าขี้โมโห เราแปลจากในหัวภาษาไทยมาค่ะคำว่าจัดการอะมันแปลเป็นภาษาอังกฤษได้เยอะมากอะแต่ว่าภาษาอังกฤษอะเขามีความลึกกว่านั้น คือมันจะมีความลึกว่า manage อะใช้กันในสถานการณ์แบบไหน organize ใช้กับสถานการณ์แบบไหน เรา handle ใช้ในสถานการณ์แบบไหน อย่างในกรณีนี้เราจัดการลูกค้าโมโห ถ้าเราไปเขียนว่าเรา manage angry customer อะเพราะว่า manage มันใช้ในมุมแบบว่าเราบริหารจัดการอะเขาจะคิดไปว่า เอ๊ะ หรือเราหมายถึงว่าเราไป manage แบบ list มีลูกค้า complain มาแล้วเราไป manage list ที่ลูกค้า complain ถ้าเราจะบอกว่าเราเป็นคนไปคุยกับลูกค้าแล้วแบบไปโอโอลูกค้าให้เขาหายโกรธ เราต้องใช้คำว่า handle angry customers นะคะ you ต้องแม่นยำอะว่าพอ you เขียนไปอะคนอ่านเขาจะเข้าใจและ get ทันทีว่าคุณหมายถึงว่าคุณทำอะไรมา การที่ใช้คำได้ตรง มันก็จะแสดงถึงความมีความรู้ทางด้านภาษาของเราเหมือนกัน ถ้าเราจะไปสมัครงานต่างประเทศอะเรื่องพวกนี้เขาแคร์ ถ้าสมมติ you ไม่รู้อะว่าเขาใช้คำไหน you ไป Google เอา you จะเห็นเลยนะ ในปัจจุบันมันก็มี Chat GPT ที่เราสามารถเอาไปหย่อน แล้วก็ให้มันช่วยแก้ให้มัน accurate มากขึ้นได้นะคะ
ติดตามข้อมูลสาระดีๆ Facebook DataTH Data Science ชิวๆและ YouTube @DataTH.